มันไหมมันไหมมันมากเลย ถ้าน้องแม็กมองนิวตี้เป็นน้องชาย
ครับผม
แล้วพี่จีนล่ะคะ
พี่จีนเหรอครับผมเป็นสามีครับ ดีไหมครับ
ก็ยังดีเอาหมดเอาหมดเอาทุกอย่างเดี๋ยวระหว่าง
โอ้ยดีใจมากเลยวันนี้มาเนี่ย
นะ
ได้ทั้งน้องนิวตี้และน้องพี่จีน
เห็นไหมสังเกตน้องแม็กเนี่ยจะคอยโอบไหล่อยู่ตลอดเวลา
นะ ครับแปลว่าอะไรครับสัญลักษณ์
เพราะเรามีความสัมพันธ์กันลึกซึ้งค่ะ
อ๋อครับผม
เหมือนกับที่พี่อยากจะถามแม็กเพื่อความชัวร์ว่าตกลง
ครับนั่งครับนั่งเลยครับ
ทำไมถึงมา ฮะเดี๋ยว
ไม่ใช่ครับ
ใจเย็นแหมไม่ต้อง relax ขนาดนั้น
ครับ
แม็กกับนิวตี้เนี่ยไหนๆก็มาเล่นคอนด้วยกันอย่างนี้เนี่ยอยากรู้ว่าจริงๆแล้วความสัมพันธ์ของสองคนเนี่ยมันยังไงเนี่ย
ครับ
มันยังไง
ก็ ครับ
คือจริงๆแล้วมันเป็นน้องชายพี่ชายจริงๆหรือว่ามันยังไงหรือเปล่า
เอาจริงอ่ะคือว่า
ใช่ไหมคนดูเขาต้องมีอะไรแน่ๆไม่งั้นก็จะไม่ฮู้ฮาวีดไว้กันแน่นอน
เขาอ่ะ คือเขาไม่ใช่น้องชายเราหรอกแต่ว่าคือเรารู้สึกว่าเหมือนเรามองเขาเหมือนว่าเป็นเด็กแบบเป็นน้องที่แบบว่ารักจริงๆเลยอย่างเงี้ยครับแบบเป็นน้องในไส้อะไรเงี้ย
อ่ะ
ครับผม
งง
วู้ทำไมครับ
แค่นี้ก็เอาแล้วเหรอ
ขอบคุณที่ support ครับ
<laughs> ระหว่างที่น้องนิวตี้เอามาแล้วมาแล้ว
นี่ เอามาให้
ฮะ
ขอบคุณค่ะนิวตี้
ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่เดี๋ยวอันนี้ขอมอบให้พี่ชาย
เอาเหรอเอาเหรอ สักคนให้น้องแม็กหน่อยเร็ว
ไม่เอา ไม่เอา ไม่เอาจะเอาตังค์
เดี๋ยวก่อนข้างหลังเขายังเย็บเขาเรียกอะไรแม็กแบงกันอยู่
เล่นเล่น ครับ โอ้โหเหรอครับไม่เป็นไรครับขอบคุณมาก
ยังไม่เสร็จยังไม่เสร็จ
ยังไม่เสร็จเพราะฉะนั้นพี่กลับก่อนพี่อดได้แน่เลย
โอ้ยต้องขอขอบคุณน้องแม็กด้วยสำหรับวันนี้สร้างบรรยากาศดีๆมากๆเลย
ครับผม
ก่อนอื่นขอก่อนที่จะไปน้องแม็กช่วงนี้ทำอะไรอยู่บ้าง
ช่วงนี้แหละครับก็ ร้องเพลงตามงานวัดนี่แหละครับผม
ต้องเป็นวัดข้างๆกันแน่เลย
ทำไมครับวัดอะไร
ต้องเป็นวัดข้างๆเราสองคนแน่ๆเลย เราก็ร้องกันอยู่ประจำนะ
เออ
มันเป็นมุกผ่านๆอย่าไปซีเรียสกับมันเนาะ
ขอให้ทุกคนยืนไว้อะไรให้กับผมพี่จีนนะครับ ต่อเล่นครับ
ค่ะ
ก็ช่วงนี้ก็มีงานร้องเพลงเรื่อยๆแล้วก็กำลังทำเพลงอยู่ครับ ครับผมแล้วก็ งานละครเวทีจะมีชื่อเรื่องรักเธอเสมอครับผมก็ช่วยติดตามด้วยแล้วกัน
อ๋อ
อืมดูค่ะไปดูพี่หนูด้วยค่ะ
ครับผม
แล้วนิวช่วงนี้เป็นไงบ้าง
นิวคะมีอัลบั้มเหมือนกันค่ะเป็น Single Lady แต่ว่า โปรเจกต์หน้าค่ะน่าจะเริ่มประมาณปลายปี
เป็นโปรเจกต์หน้าและน่าจะได้ฟังกันนะคะ
ค่ะ
น่าจะได้ฟังรับรองว่าได้ฟังกัน
ครับผม
เราอยู่ด้วยกันปะ
แน่ๆฮะ
เราอยู่ด้วยกันนี่
เฮ้ยพี่ยังไม่รู้เลย
เอานั่นแหละพี่ไม่รู้ซ่าหนูรู้คนเดียวพอ
เอาจริงเหรอจริงเหรอจริงเหรอแต่ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยขอให้น้องแม็กพูดอะไรถึงน้องนิวตี้หน่อยก่อนไหนๆก็เป็นคอนเสิร์ตเดี่ยวครั้งแรกทั้งทีไงของน้องนิวตี้
ฟูว่ายินดีไปแล้วนะที่มีคอนเสิร์ตครั้งแรกพูดสั้นๆแล้วกันนะครับขอให้รักนิวตี้มากๆนะครับ
อ่า สาธุ
แล้วน้องนิวเรามีอะไรจะบอกพี่แม็กไหม
ก็
แล้วก็รักมากๆไม่พอต้องอยู่กับนิวตี้ไปตลอดด้วยนะเป็นแฟนคลับที่เหนียวแน่นนิวตี้นะครับโอเคนะ
สำคัญอันนี้สำคัญนี่สำคัญ
ครับผมขอบคุณมาก
สังเกตคนพูดจะใส่แว่นดำทั้งสิ้น เอาใส่ตาอ๋อโอเค
สำหรับนิวที่มีให้พี่แม็กซ์นะคะ ก็ขอบคุณความอบอุ่นที่มีให้กันตลอดมาปีหนึ่งปีกว่าๆที่ผ่านไป ก็ดีใจมากที่ อย่างน้อยยังมีคนหนึ่งที่เราสามารถคุยได้ สามารถกอดได้อย่างสนิทใจก็เป็นเฮียนี่แหละค่ะ ก็ขอบคุณมากแล้วก็อยากให้เฮียอยู่กับหนูไปนานๆนะคะขอบคุณค่ะ
ขอขอบคุณน้องแม็กซ์ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ